ยิ่งงงอยู่แล้วเนี่ยขายคุกกี้คุกกี้ตอนยังไม่ยังไม่เลยวันหมดอายุขายไม่ออกแต่ <c oughs> เลยเลยวันหมดอายุแล้วขายออก <c oughs> มันมีที่อยู่อันนึงไงที่เป็นของนี้เดี๋ยวนะโอ้ <c oughs> ตอนไม่หมดอายุอะขายไม่ออก <c oughs> <c oughs> อันนี้มันมันหมดอายุเดือนสนะิบเอ็ดน่ยแต่มันกินได้นะอร่อยเหมือนเดิมเพราะว่าอันนี้มันเป็นแบบซิลซิลเป็นชิ้นนะี่ย เฮ้ยจันไัยเดี๋ยวเดินขันนันสวยหลังมีจันนัยไหมอยาไปยิงแม่งไม่มีฮะไม่มีเลยหาข้างหลังยิง Forty-five 5 seconds yeah. I think we should go there we got some materials where are you? Keep an eye out here. Well, two eyes. Through goggles. Ten seconds to the ring. It's close at least. He must be on the north. He Oh! In No way, Hold on. There's a new kill in here.

มันชุบมันชุบเดี๋ยมีชาร์จไรเฟิลก็ฆ่ามึงด้าแล้วกัน Yeah, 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 yeah. Extended heavy mag here, level three. I didn't imitate the TV. Give me a sec. Yo, got some materials. Some... <laughs> Yo, crafting over here. เล่นสามส่วนหนึ่งเดียวโอความเกี้ยงแล้วี่ Shotgun bolt here. Level Shuk 4. And here. Mm. Over there looks awesome mm. มันมีอยู่ข้างในอยู่ข้างหลังเนี่ยเป็นหมออีกแล้ว Chiếu battery here, for the time we can't help. Kia phụ thuốc. Hi, hằng này, ba. Hi. We chiếc này. Hmm. Go ahead. Warm, Half the teams are down. Have to go. Over there, looks fun. I need an extended light mag. I mag, have me half Round two. Beginning. Yeah, almost out there. โดน55โดน55รู้สมือนมีตัวแยกไปลงตรงนู้นปะเมื่อกี้มีอยา่นั้นปะี่ไม่เห็นนี่เห็นแค่ตัวเนี้ยสองตัว Oh. Oh I need to recharge my shields. Charging my shields. Don't worry about me. Charging shields. Come on, come on. Car is moving in one minute. Look out, grenade. Charging on my shields. ตอนนี้เราจะไปหรือว่าจะเข้าถ้าเข้าจริงๆเปิดท่อางหลังกันไหมไม่ไอะทุกอย่างนี้ มีแบบอยู่ไม่มีเลยที่มี All these things, on. Well, over there. Let's get yeah, on that. Shields here. Mind if I take it? way out there, like little cucaracha. วนไปห้าห้าสองตีเข้าวงกลมมาแล้วมาแล้ว Really close. เหลือแต่เลือดแล้วเหลือเหลือเหลือจะเส้เลือดใครล่วงวะแมาคงไปยิงมันแล้วหรือเปล่า ตีพี่ชาด์จเกือบเดี๋ยวพี่ไปเฮ้ยมันชุบแล้วมันชุบแล้วเฮ้ยมันฟิวอะฟิวเหลือนิดเดียวแม่งมีโลทองฟิวเหลือนิดเดียวเออมันมีโลทองเหรอตัวไหนอะ เฮพื่อน <c oughs> มันไม่ทันไงว่าจะไหวหรือเปล่าโอ้ยเลือดเฮ้เยเรือเราหลีเแดดกับสรดาษีวันนี้ พี่เมย์ช์จก่อนทันพี่ช้าก่อน่ได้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 ข้างล่างสองข้างบนหนึ่งเหรอเนี่ยตรงเนี่ยหนึ่ง ขึ้นไปเลยดีกว่าเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่งหนีวงอีกโอ้โหเ้ย ขึ้นมาขม้างบนแคมป๊บนึ่งแคมป์หนึงคตรโคมีตีตีที่มันขึ้นไปก่อนไงไอ้แค่โดนร้องอะเยอะเดี๋ยวพี่เปิดท่อไปพี่เมย์พอท่อพอท่อใช่ใช่ใช่พอท่อไปด้านซ้ายพี่ใช่ใช่พี่รู้แล้วพี่รู้แล้ว เ,เดี๋ยวเดี๋ยเ,เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บมาแล้วมาแล้วไม่ทันแล้วพี่ต้องมาอยู่หลังยินก่อนไงมีที่ชุดแล้วต้องมีด้านหลังพี่อะมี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  happy reloading getting shot at oh yeah bị lag oh lag thế ngắn I'm <sighs> mm -hmm. <laughs> I going Hey, man, Need to recharge my shields. Just a minute until the ring closes, huh? Good. ซ้ายได้ก็ได้ไพี่โอ้ไม่ได้วะไไหนไม่ได้แล้วเนี่ยโอไม่ค่อยมี <45 S 2> ไอ้เบกเีจ้ามันจะมีมปืนสปอร์ตไหมเนี่ยเฮ้ย นัดเคเบิร์เปเคเบิรพี่ต้องต้องเติมเลือดพี่เมย์ต้องเติมเลือดนัดเดียวตายพี่พี่โดน é bem